น้องนอนลิ้นออกว่า โอ้ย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 ดูเอาแป้งใส่ <laughs> ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไหนอะลิ้นอะ นอนจนลิ้นออกเลย เพิ่งมาถ่ายนะครับผมเพิ่งมาถ่าย ตอนนี้เวลาก็กี่ทุ่มแล้ว เวลาก็สามทุ่ม กว่าแล้วนะ น้องก็อยากนอนนะ อย่าจับนะอย่าจับ <laughs> นอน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 ไปนอนไป พรุ่งนี้เราค่อยมาเล่นกัน น้องอ้วน โอ้ นอนไม่ตื่นสักทีนะเองเนี่ย แต่เมื่อคืนแล้วลุก เฮ้ยลุก <laughs> อะไรติดมือวะ ลุก อุ้ย อุ้ย ลุก ลุกขึ้น หูอยู่ว่ามือตาลุกขึ้น เออ แน่ นอนแต่เช้านะนอนแต่เช้านะ เมื่อเช้าก็นอน กูบ่อยากลุก เมื่อคืนก็นอนแต่หัวเว้น แต่ก็บ่อยากลุก ฮะ นอน กินบ้านกินเรือนจริงๆนะมึงเนี่ย อืมเสือ น้องเสือ ปิดกล้องก่อนเดี๋ยวเราปิดกล้องก่อนเดี๋ยวเรามาปิดกล้องก่อนเดี๋ยวเรา เราจะนอนไหมแล้วปิดกล้องก่อนเดี๋ยวเรา เดี๋ยว ปิดกล้องก่อนเดี๋ยวเรา <laughs> น้องนอนแค่นี้ครับ